อ้ายสติ๊กมีของขวัญให้แม่ให้พ่อเด้อ
ฮะ
อ้ายสติ๊กมีของขวัญให้แม่ให้พ่อเด้อ
เอาอีหยังมีหยัง
เอาแม่มาบ่
เออเออ
ระวังแม่เด้อมีขี้สางเด้ ปาดแม่สิเก็บบ่
เก็บอยู่กับมันมันมี
แม่สิเฮ็ดอีหยัง
แม่เอาไปใส่ถุง
เอาไอ้สติ๊กไอ้สติ๊กเซตหยัง
สิเฮ็ดของขวัญให้แม่ให้พ่อเด้อบ่มีเด้
ขอได้ไหมขี่ช้าง
เอา
เอาละ
เอาละ
แม่เฒ่ากับลูกเขย
ของขวัญมาจากเมืองไทยเด้ Tiens, c'est un cadeau pour la France. ของขวัญไปฝรั่งเศส เอาเป็นหยังบ่เอา
แม่มักบ่
ไม่เอาแล้ว เอาเมียเอาเอาให้เมีย
เออ อืม
เอาบ่
กินกินไหม
แม่เอาบ่
เออ
เอาแม่เก็บแล้วบ่
เออ
เรียบร้อยเรียบร้อยยายน้อย
ย่างกลับบ้านเด้อบ่ต้องขึ้นรถเด้อสองคน